สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเกมโง่ๆแบบ Fappy Bird กันนะครับ เป็นเกมที่ชั่วร้ายมาก ผ่านให้ได้ต้องผ่านให้ ทำไมมันทำไม่ได้เนี่ยมันยากเกินไปหรือไง หนึ่งสอง สาม ชีต ไอ้เหี้ย มันไม่มันไม่ง่ายเลยเนี่ยเกมปัญญาอ่อนแต่เล่นมันจะเล่นไม่ยาก เหี้ย โคตรชั่วเลยเอา game over มาเลยตรงนี้ ความพ่ายแพ้เยอะมาก โอ้ย อะไรเนี่ย เกมที่โคตรชั่วเลย เล่นจนพอตายยังไม่รู้ว่าจะถึงสุดท้อหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย จะจบคลิปแล้ว ได้โปรดแล้วสักสิบท่อเถิด เชี่ย เชี่ยเอ้ย Fappy Bird เกมโง่ๆที่ไม่มีใครผ่านง่ายๆ โอ้ย ไม่ใช่สตรีมใหม่ด้วย ในโปรดไล่คาผ่านถึงด่านที่สี่สักทีถึงท่อที่สี่อ่ะ โอ้ยจบคลิปที่นี้ครับคลิปนี้เป็นคลิปไร้สาระคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นเกมว่าคลิปถ่ายเกมโง่ๆครับ คลิปนี้เป็น เออเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้อะ โอ้ยช่างมันขอจบคลิปเท่านี้ครับ